มนุษย์นะลูกนะ กิริยา ที่เรียกว่าความคิด ที่พระเจ้าตรัสถึงนานาจิตตัง ถ้าดูแลจิตพอสอนได้นี่มันก็ได้นะลูกนะ ถ้าเขากลับเนื้อกลับตัวใหม่ได้ก็สอนได้เราก็สอนถ้ากลับเนื้อกลับตัวใหม่ไม่ได้ก็รู้จะสอนทำไม สอนแล้วไม่มีประโยชน์ไม่มีแต่โทษเนี่ย ใช่ไหมนะโทษอะไรก็ความโทษก็เพราะความว่าเป็นยุ่งยากกับเขาทำไมเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานั่น เราก็บอกก็สอนแล้วเมื่อเขาไม่รับก็คือจบ พูดถึงความบริสุทธิ์ไงลูกกัน เหมือนจะอยู่แต่ว่าข่าวใครนี่โอ้ลำบากเรานี่ไม่ใช่นิสัยด้วย แต่ว่าไม่ออกตรงก็ต้องหาโลกแล้วโอ้ยเป็นไปไม่ได้ตรงนั้นที่เราจะอยู่อย่างเป็นปกติ ที่บอกว่าไม่ดูแต่ว่าข่าวใครเลยเป็นไปไม่ได้มันต้องมีทุกรสทุกชาติทุกบททุกบาท ความบริสุทธิ์เท่านั้นก็ส่วนความบริสุทธิ์แต่บทบาทที่จะแสดงเล่นละครเหมือนหลวงตามหาบัว มาบอกนี่เราจะเอาอยัางไง เล่นในบทบาทไหน เล่นไม่ใช่ว่าเล่นตัวนี้เล่นแล้วเล่นแบบทั้งโลกนะลูกนะเล่นแล้วเพื่อให้ได้ผลในการสอนต้องเข้าใจด้วยลูกนะ เล่นเพื่อสอนสัตว์โลก เล่นเพื่อ ให้การละเล่นนี้ได้ผลกับสัตว์โลกนะ ไม่ใช่ว่าเล่น เกียร์ท่าทางเล่นอันนี้ไม่ใช่ เป็นการเล่น ด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่กิริยาเล่นเหมือนกับทางโลกที่เล่นละครแบบทางโลก แล้วก็ไม่เข้าใจพอหลวงตา บัวมาเข้าฝันมาพูดให้ฟังก็โอ้ยตัวนี้แหละ ต้องเอาอย่างนี้ต้องเอาอย่างนี้พูดหมดนะหลวงตาเรานี่นะ เป็นผู้ที่ฉลาดแหลม แต่ว่าเราก็ฟังด้วยความเคารพเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะออกมาเล่นอย่างนี้ไงนี่แหละคือการออกมาเล่นละคร เพราะจิตที่บริสุทธิ์ไม่มีการเล่นละครนะลูกนะจะอยู่อย่างนั้นอย่างปกติของเขาเล่นก็เล่นไปเถิดนั่น ตัวนั้นไม่ไปเกี่ยวกับใคร อยู่เป็นปกติอยู่ก็เป็นปกติเหมือนที่พ่อเล่าถึงโยมที่เข้ามาจาก ชลบุรีนั่นเอง ตัวนั้นมันไม่เล่นอีก เพราะมันอยู่ของมันเป็นปกติแล้ว คือจิต ที่มันเข้าสู่กระแสนิพพานแล้วมันไม่มีคำว่าเล่น แต่ว่ากลับออกมานี่ก็คือร่างกายต้องเล่นนะทำนองนี้แหละ จิตที่เข้าสู่กระแสพระนิพพานแล้วจะไม่เล่นอีกลูกอยู่งั้นนะ เพราะว่าตัวนี้ จะอยู่เป็นปกติของเขาอย่างนั้นนะแล้วลึกไปมันไม่เคยลืมเท่านั้น ถึงจะกลับมาอยู่ทางโลกเล่นทางโลกแต่ว่าตัวนั้นเขาไม่เล่นอีก นั่นพอเข้าสู่กระแสธรรมแล้วนั่นก็อยู่งั้น ผู้นี้ถ้าช้าไม่ปฏิบัติต่อ ก็ดังที่หลวงปู่เทศน์ให้ฟัง ไม่มีชาติที่8อีก7ชาติแต่ถ้าเขาทำต่อไปขวัญขวาย ของเขาในการทำจิตภาวนาในมรรคในผล3ชาติไม่มีชาติที่4 คือ ลดออกมาลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆนั่น หรือเป็นชาติสุดท้าย ที่เรียกว่าเอกพีทีเอ้าชาติเดียวก็เข้าสู่มหาปรินิพพานปั๊บเลยนั่นตัวนี้ง่าย เขาจะทำได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่ความกระตือรือร้นในอิทธิบาทสี่ของเขานั่นถ้าอิทธิบาทสี่ของเขาสมบูรณ์บริบูรณ์เขาก็สามารถสมมรรคสมผลในปัจจุบันถ้าอิทธิบาทสี่ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ต้องทำต่อไป7ชาติไม่มีชาติที่8 3ชาติไม่มีชาติที่4แล้วก็ชาติเดียวก็เข้าสู่มหาปรินิพพานนี่คือความเป็นจริงของมรรค ขั้นต้นในโสดาบันที่เข้าไปอย่างนั้น มันไม่มีความลังเลสงสัยนะลูกนะ จะเห็นไหมลูกหลานก็พูดนะ ลูกหลานก็พูดเขาไม่ได้แขวนพระสักรูปนี่ ถ้าแขวนพระแล้วเมื่อเราโกรธพระโกรธแทนมันก็ดีนะหลวงปู่ผมก็จะแขวนเห็นไหม ภูมิธรรมชั้นไหนลูกลองนึกดูท่องดูนี่ <laughs> ถ้า ผมทุกข์แล้วพระทุกข์แทนนี้ผมก็จะแขวนอยู่นี่ ดูที่ จิตผู้ที่ไม่สงสัย อันนี้แขวนแล้วก็สักแต่ว่าแขวนเนี่ย ก็ไม่ได้ว่า มาทุกข์แทนพระที่แขวนคอก็ไม่ได้ทุกข์แทน คือเครื่องรางของขลังไม่ได้ทุกข์แทน สุขก็ไม่ได้สุขแทนนั่นเราก็ทุกข์เองเราก็สุขเองนั่นเราก็วุ่นวายเองยุ่งเหยิงเอง นั่นเขาไม่ได้ไปรับนั่นถ้าพระที่แขวนในคอรับมันก็สมควรที่จะแขวนนะเห็นไหม นี่ปัญญาของอริยบุคคล ถึงจะอยู่ในเพศของเป็นว่าอุบาสกอุบาสิกานี่ก็สมบูรณ์บริบูรณ์นะลูกนี่คือเราให้คะแนนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเพราะมันก็หักเป็นอย่างนั้นจริงไง ก็ว่าให้คะแนนคนนั้นให้คะแนนคนนี้ก็ให้คะแนนตามธรรมตามวินัยนะ ไม่ได้ให้คะแนนตามทิฏฐิมานะนะไม่ได้ว่าคนนั้นเป็นโสดาเป็นสกิทาคาอนาคาหรืออรหันต์ยังไงนะอันนี้พูดถึงตามพระวินัยเนี่ยนี่ พูดถึงจิตที่มันไม่ได้สนใจกับสิ่งภายนอกนั่นที่เป็น เขาเรียกว่าคนธรรมดานึกตึกตอง ไอ้พวกเรานี่ไปติดในเครื่องรางของขลังใช่ไหมล่ะ นี่พระก็ยังแขวนประหลัดขิกเต็มเอวอยู่นั่นแขวนพระด้วย เห็นไหม มันน่าเกลียดไหมล่ะสักลิงจากลายเต็มตัวด้วยเนี่ย ลองดูตองดูที่ นี่แล้วจะบอกว่าตัวเองได้ตัวเองประเสริฐได้ยังไง แต่ลูกหลานก็มาเมื่อวานนี้เขาสมบูรณ์มาดูไหม นั่นตั้งแต่พระเขาไม่ยอมแขวนก็เพราะเขาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ ที่ชาวโลกเขา แขวนกันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรับความทุกข์ของเขาได้เลยนะ เขาทุกข์เขาก็ทุกข์เองเขานั่น เวลาเขากระตือรือร้นเขาก็ตือรือร้นเองเขาเนี่ยเวลาเขาสุขเขาก็สุขเองเขานั่น เวลาที่เดือดร้อนมาก็พระรับให้ก็ยังดีนะหลวงปู่เข้ามา เวลาทุกข์จริงๆมาเราจะเป็นจะตายมาพระรับให้ก็ยังดีนะพระที่แขวนคอนี่ก็ว่างี้นะอันนี้เราก็ทุกข์จะเป็นจะตายพระก็ยังเฉยอยู่ว่างี้ <laughs> เข้าใจไหมนี่เป็นผู้ที่ มั่นคงในคุณพระรัตนตรัย คือเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมโดยอัตโนมัติลูกเข้าใจไหม เธอจะรู้หรือไม่รู้เธอจะทราบหรือไม่ทราบแต่ก็เป็นอัตโนมัติภายในใจนั่น ไม่มีคำว่าที่จะส่งผลออกสู่ภายนอกอีกนี่ก็คือเต็มภูมิคือภูมิของพระโสดาบัน ละสักกายทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนนั่น ในตัวในตนที่บอกว่าแขวนพระแล้วจะเลิศจะประเสริฐนั่นเห็นไหม จะทำให้ตัวเองนั่น แคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งไม่มีตัวนั้นก็คือเชื่อกรรมโดยอัตโนมัติภายในใจตัวนั้นภายในใจที่ใจหรือจิตตัวนั้นมันเข้าสู่กระแสธรรมแล้วนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะลูกนี่พูดตามหลักคำสอนนะ ไม่ได้ให้คะแนนคนนั้นคนนี้นะ เพราะไม่ใช่วิสัยของพระตถาคตเจ้านี่ เราก็พูดตามนั้นและก็ให้คะแนนตามนั้นตามหลักคำสอน เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริง นี่เพราะพวกนี้จะไม่สนใจกับสิ่งนี้เลย เพราะว่าหลวงปู่เป็นมาก่อนตั้งแต่เป็นฆราวาสมาตัวนี้นะ เราเป็นมาตั้งแต่เป็นฆราวาสมา ทีนี้ก็พูดกับจิตหลวงตามหาบอกก็เราคุยกันตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วก็บอกว่าเราเป็นอย่างนี้โอ้ยอย่างนั้นแสดงว่า องค์หลวงปู่เนี่ยเป็นพระโสดาบันตั้งแต่เป็นฆราวาสมานี่หลวงปู่ไม่ได้พูดนะเอาเลยว่าอย่างนั้น พวกเธอทั้งหลายพูดเองนะ เราไม่ได้ปรารถนาที่ว่าเป็นโสดาสกิทาคาอนาคาเราปรารถนาสิ่งเดียวก็คือเป็นพระอรหันต์ นั่นตั้งแต่เป็นฆราวาสตั้งแต่เป็นฆราวาสเราก็จึงขวนขวายของเราเพื่อมรรคเพื่อผลตัวนี้ เราไม่ได้ว่าเราจะเป็นเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นพระไอโสดาสกิทาคาหรืออนาคาหรืออรหันต์ตั้งแต่เป็นฆราวาส แม้แต่เป็นพระเดี๋ยวนี้ก็ตามเอาก็เลยว่างี้นะ นี่ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องธรรมะมันก็ยาก น่าจะว่าตัวเองเป็นโน่นเป็นนี่อันนี้หลวงปู่ให้คะแนนลูกหลานเขาตามธรรมตามวินัย นี่พุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เนี่ยมันละเอียดเรียกว่าศีลที่ละเอียด ศีลที่ละเอียดปัญญาที่ละเอียด แต่จะพูดถึงปัญญาหยาบที่อยู่ในตำราแต่ปัญญาที่ละเอียดที่เราผ่านมาเป็นบางจุดอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองนะมันก็เข้ากันตรงนั้นนั่น นี่แม่ลูกเขาก็เลยว่าไปแขวนพระและพระทุกข์ด้วยนี่ผมก็จะแขวนอยู่ว่า นั่น ถ้าเราจะเป็นจะตายพระตายแทนได้ผมก็จะแขวนอยู่ว่าเนี่ยใช่ไหมลูกนั่น เรียกว่า เป็นเหตุเป็นผล แบบอัตโนมัติในใจเลยตัวนี้นะเพราะว่าใจตัวนั้นไม่ได้สนใจใจดีกับสิ่งอื่นเพราะละสักกายทิฏฐิแล้วนั่น แล้วก็พูดตามธรรมมันก็เป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ มันก็เป็นพระโสดาบันจริงอ่ะถ้าจะพูดถึงตามธรรมตามวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติเพราะละสักกายทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนนั่น ศีลพปามาสการถือศีลแบบรูปคำไม่มีอีกแล้วเพราะศีลรวมลงที่ใจ นั่นวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัยไม่มีอีกแล้วนั่น มันอยู่ในใจอย่างปกติสมบูรณ์บริบูรณ์ตามหลักคำสอนเลย ก็เราก็ให้คะแนนกันให้คะแนนตามหลักคำสอนนั่นแหละ ไม่ได้ว่าข้าพเจ้าให้คะแนนพวกท่านทั้งหลายอันนี้มีแต่พระตถาคตเจ้าอย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปทำอย่างนั้นมันเป็นบาปกุศลมันเลียนแบบพุทธเจ้าให้คะแนนตามธรรมตามวินัยว่าจิตใจที่มันละทางโลกได้ขนาดนี้มันก็อยู่อย่างนี้ของมันนั่น มันก็เป็นอย่างนี้เน้นอยู่ด้วยกันกับสามีภรรยาหรือว่าลูกหลานเหลนหลนต่างๆจนออกลูกออกหลานเต็มเหมือนพระนางวิสาขา พระนางอุตราอย่างนี้มันก็เป็นปกติ ก็เห็นพระนางสิริมาไหม ก็ไม่เห็นว่า เวลาพระนางบรรลุโสดาบันแล้วกลับไปเป็นโสเภณีอีกนะ มันเกิดความรังเกียจ ความละอายที่ตัวเองได้เพื่อปฏิบัติมา และรู้ด้วยว่าเป็นวิบากกรรมของตัวเองสิ้นสุดแล้วนะ เมื่อโสดาบันก็สิ้นสุดแล้วซึ่งวิบากกรรมตัวนี้ก็จึงหยุด อยู่กับคนใช้แต่เมื่อหยุดแล้วก็ป่วยนั่น อันนี้ว่าถ้าจะพูดถึงว่า บุญกุศลส่งผลไง ไม่ให้พระนางอยู่นาน อยู่นานไป มันจะพูดถึงว่า โสดาบันนี่ยังมีความนึกตึกตองยังมีน้ำตาร่วง ก็เหมือนบิณฑิกาเศรษฐี บิณฑิกาเศรษฐีลูกสาวตายนั่นร้องไห้ขี้มูกโป่ง นั่นแม้แต่พระอานนท์นี่พระพุทธเจ้า กำลังจะเสด็จเข้าสู่มหาปรินิพพานก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งนั่นทำนองนี้แหละนี่คือ ขันธ์ตัวนี้แม้แต่พระอริยบุคคลชั้นสูงสุด คือพระอรหันต์ ก็ยังน้ำตาร่วงจึงใช้คำว่าปรงธรรมสังเวชนะ ถ้าใช้คำว่าปรงธรรมสังเวชก็คือน้ำตาร่วง ไม่ต้องไปพูดถึงลูกขันนี้ก็ส่วนขันไม่ได้เกี่ยวกับว่าความบริสุทธิ์ของจิตที่สว่างไสวแล้วนั่นตัวนั้นไม่ได้สงสัยใดๆอีกไม่มีคำว่าร้องไห้ไม่มีคำว่าดีใจเสียใจคือเป็นปกติแห่งความบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้นตลอดอนันตกาลนั้น ที่บอกว่าเมืองพระนิพพานก็เมืองพระนิพพานก็ตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติแห่งสมมตินั่นใช่ไหมล่ะไปถึงที่นั่นแล้วใครจะทราบได้ล่ะนั่นมันของใครเรื่องของมัน นี่ก็เหมือนที่พระพุทธเจ้า เสวยหรือว่าชมจันทร์เป็นการใหญ่ก่อนที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพาน ในตำราเขียนไว้นะพวกเรารู้ได้ยังไงเพราะพระจิตของพระพุทธเจ้าใครจะทราบได้นั่น นึกตึกตองตรงนี้นะลูกนะ ถ้าพระจิตของพระพุทธเจ้า สัตว์โลกทราบได้ ก็แสดงว่า ไม่ใช่วิสัยของพระตถาคตเจ้า ลูกต้องเข้าใจด้วยนะลูกนะ อย่างนั้นก็จะบอกว่าเป็นศาสดาเอกในสามแดนโลกธาตุได้ยังไง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้ยังไงถ้าสัตว์โลกรู้วาระจิตของพระตถาคตเจ้า นั่นถ้าสัตว์โลกรู้วาระจิตของพระตถาคตเจ้าแล้วพระกาพรหมทำไมจึงหมอบล่ะ วาระจิตของพระพุทธเจ้าขนาดเดินอยู่บนหัวนั่นเดินจงกรมอยู่บนหัวของ พระกาพรหมไม่เห็นว่าพระกาพรหมเห็นนี่ก็แสดงว่าสัตว์โลกไม่ทราบวาระจิตของพระพุทธเจ้าเลยนั่นแหละสมมติฐานในการบัญญัติไว้ใน คัมภีร์ใบลานจึงเป็นเพียงสมมุติที่เขียนให้เราทราบว่าพระองค์ชมฌานอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ความเป็นจริงนี่เป็นยังไงเราก็ไม่ทราบนี่ไม่มีใครทราบหรอกลูกนั่น เดี๋ยวบอกว่าพระอนุรุทธเถระเข้าฌานตามพระตถาคตเจ้าอันนั้นก็เป็นเพียงสมมุติที่พูดนะ แล้วเราจะเข้าฌานตามพระพุทธเจ้าได้ยังไง ลูกลองนึกตึกตองดูทีเพราะวิสัยต่างวิสัย อีกหนึ่งเป็นสงฆ์สาวกอีกหนึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจะเข้ากันได้ยังไง นั่นเมื่อจิตมันถึงระดับความบริสุทธิ์แล้วปั๊บความเคารพเทิดทูนในพระตถาคตเจ้านี่มันจะหนึ่งไม่มีสองเลยนะลูกนะเป็นชนิดที่บอกว่าฝังลึกเลย คล้ายๆกับว่าไม่คิดที่จะเลียนแบบ ถ้านะลูกนะถ้าพระอนุรุทธเถระเข้าฌานเข้าญาณตามพระตถาคตเจ้าก็แสดงว่าพระอนุรุทธเถระเลียนแบบพระพุทธเจ้าจริงนะ ลูกเข้าใจไหม นี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นอันนี้คือท้าทายได้เลย เมื่อจิตมันถึงจุดนั้นแล้วพวกเราในปัจจุบันนี้จะทราบทันทีเลยว่ามันฝังลึกแล้ว ไม่คิดที่จะละเมิดสิกขาบทใดๆนะ เก็บกรรมรักษาไว้ทั้งหมดและปฏิบัติตามด้วย ใช่เป็นเพียงตำราก็ใช่แต่ว่าด้วยความเคารพแล้วมันก็เคารพไปหมดนั่น แต่เคารพแบบมีเหตุผลนะ ไม่ใช่ว่าเคารพแบบไม่มีเหตุผล ก็เมื่อปฏิบัติตามไปแล้วเมื่อรู้เมื่อเห็นตามนั้นนี่แหละเคารพแบบเขาเคารพแบบมีเหตุผลเพราะมันฝังลึกลงที่ใจตรงนั้นนี่คือความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าโอ้เนี่ยผู้นี้ทำตามพระตถาคตเจ้าผู้นี้รู้วาระจิตพระตถาคตเจ้า แต่สำหรับหลวงปู่ใช้คำพูดคำเดียวเลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ นั่น ถ้าสัตว์โลกรู้วาระจิตของพระตถาคตเจ้าพระตถาคตเจ้าก็เป็นครูไม่ได้ ถ้าสัตว์โลกรู้วาระจิตของพระตถาคตเจ้าก็ไม่มีใครที่จะทำบุญทำกุศล แล้วปรารถนาเป็นพระโพธิญาณหรอก เพราะโพธิญาณนั้นคือเลื่อนคือประเสริฐแล้วไม่มีใครสามารถที่จะกระทำได้ง่ายๆยกเว้นพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะที่รู้กัน เพราะเป็นพระสัทธรรมเดียวกันเป็นธรรมะอันหนึ่งอันเดียวกันนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนะนี่พูดให้ลูกหลานฟังไม่ใช่ว่าไปประมาทจับช่วงว่า ไอ้พวก เราหรือคณะสงฆ์หรือพวกเทวดารู้วาระจิต เอ้าแล้วก็ สามบดีพรหมแหละใช่ไหมล่ะ แล้วมาอาราธนานิมนต์พระตถาคตเจ้าพระตถาคตเจ้าทรงท้อพระทัย อันนั้นเป็นสมมุติฐานขึ้น เป็นสมมติให้พวกเราทราบว่าการที่จะออกสู่การที่จะออกสงเคราะห์สงหาโลกก็ต้องมีผู้อาราธนานิมนต์ จะรู้ได้ยังไงใช่ไหมลูกนั้น จะรู้ได้ยังไงพระองค์คิดยังไงพระองค์ทำอะไรจะใครทราบได้หรอ ถ้าพระองค์ ถ้าพวกว่าพวกเทวดาทราบ ก็แสดงว่าพวกมารทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุทราบ วาระจิตของพระตถาคตเจ้า เมื่อพระตถาคตเจ้าจะไปไหนก็รีบไปขัดขวาง เนี่ย ไม่ให้พระตถาคตเจ้าแสดงธรรมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้ ก็เหมือนที่ว่าพระพุทธเจ้าแสดง นิมิตต่างๆเพื่อต้องการให้พระอานนท์ เพื่อต้องการให้พระอานนท์ อาราธนานิมนต์ สมมติฐานขึ้น ว่ามีพญามาร ไปโดนใจพระอานนท์ เอ้าแล้วพญามารรู้วาระจิตของพระตถาคตเจ้าหรือนะ ที่ว่าพระตถาคตเจ้าจะมีการแสดงธรรมเพื่อให้พระอานนท์อาราธนานิมนต์ เราต้องเข้าใจด้วยนะ สัตว์โลกนี่เป็นไปตามกรรม และจะบอกว่าพระอานนท์นั้นถูกมารดลใจ หลวงปู่ก็เป็นปกติ เพราะนั้นตำราวางไว้อย่างนั้นยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อม เพราะว่าสัตว์โลกอยู่ตามกรรมนะ กรรมของสัตว์โลกอยู่ได้แค่นั้น เหมือนที่บอกว่า พอมารดลใจพระอานนท์เสร็จ แล้วก็ไปกราบทูลพระตถาคตเจ้า ให้พุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน ลูกต้องเข้าใจได้ว่าพระตถาคตเจ้านี้เลิศนะลูกนะเลิศกว่าเทวดามารพรหมและมนุษย์ทั้งหลาย ใครจะอาราธนานิมนต์พระตถาคตเจ้าได้ นี่คือความเคารพ พูดด้วยความเคารพนะลูกนะเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่มีใครรู้วาระจิตของพระตถาคตเจ้าได้ พระตถาคตเจ้านี้เลิศประเสริฐ ถ้ามารรู้วาระจิตของพระตถาคตเจ้าพระตถาคตเจ้าก็เป็นศาสดาเอกของสามภพไม่ได้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย สมควรไม่สมควรในการที่จะ เข้าสู่มหาปรินิพพานของพระองค์พระองค์ทราบด้วยเหตุและผลของพระองค์ ถ้าพูดถึงในตำราที่พูดถึงว่ามารก็ไปโดนใจพระพุทธเจ้า และมารก็โดนใจพระอานนท์ ธรรมดาผู้ที่เหนื่อย ใช่ไหมนะลูกนั้นไม่ว่าจะเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาหรืออรหันต์ขันธ์มันก็ย่อมที่จะเป็นอย่างนั้นมันก็เบลอไปเป็นของธรรมดามัน จะบอกว่ามารเข้าสิง มารเข้าอะไรไปโดนใจอันนี้เราก็ยกไว้ก็เหมือนมารเข้าไปในลำไส้ใหญ่ของ พระโมคคัลลาทำนองนี้แหละ อันนี้ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติไปผู้ประพฤติปฏิบัติไปก็จะรู้ก็จะทราบทันทีว่าขันธ์นี้เป็นของมันมันใช่ ขันธ์นี้เป็นของมันมัน พระอรหันต์ขันธ์นี้ก็ยังเป็นมาร ขันธมารมันคือเป็นจขันธ์แต่ว่าจิตนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว จิตของพระพุทธเจ้าไม่มีใครทราบได้ แต่ว่าจิตของ สงฆ์สาวก พอทราบกันได้ ตัวนี้เพราะว่าการสั่งสมอารมณ์บารมีมา มันเป็นของปกติแห่งการสร้างบารมียังไม่ถึง30ทัศ มันอยู่ใน10ทัศพวกมารพวกนั้น ก็สร้างบารมีมามากเช่นเดียวกัน ก็เหมือนมารที่จะเข้าห้ามหันกับพระตถาคตเจ้าเนี่ยก็สร้างบารมีมามากสร้างบารมีโพธิญาณเหมือนกัน นี่ก็จะบอกว่าเอ้าผู้สร้างบารมีโพธิญาณ ก็เลยจะทราบบารมีของพระพุทธเจ้าใช่ไหมไม่ใช่ สร้างบารมีเฉยๆยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณจะทราบได้ยังไง เอาอีกหนึ่งก็โสดาบันนี่ก็ยังพอทราบได้ใช่ไหม อันนี้ไม่เข้าไปก้าวไก่ ถ้าจะพูดถึงนั่นเพราะจิตของโสดาบันนี่หลวงปู่พูดให้ลูกให้หลานฟังเมื่อกี้ไง ต้องเดินทาง7ชาติไม่มีชาติที่8อีกต้องเดินทาง3ชาติไม่มีชาติที่4อีกต้องเดินทางชาติหนึ่งไม่มีชาติที่2อีกแล้วแต่ งั้นมารที่จะเข้าไปโดนใจตัวนั้นข้อขันธมารมารคือเป็นขันมันยังอยู่มันยังมีความรักความชังอยู่ตัวนี้ก็มีส่วนก็ใช่ แต่พูดถึงอุปมาอุปไมยไง หลวงปู่นี่ใช้คำว่าอุปมาอุปไมยนะลูกนะ คือฟังแล้วมันสมเหตุสมผลและฟังแล้วไม่สมเหตุสมผล แต่เพราะว่ามันก็ไปโดนใจ ของพระอานนท์ก็ความเหนื่อย มันก็เบลอเป็นของธรรมดาดนไม่ดน ตำราบอกว่าดนดนไม่ดน เราจะทราบได้ยังไง นั่น ของพวกนี้เป็นของเรื่องปัจจตังนะลูกนะเป็นรู้ได้เฉพาะตน ถ้าเราบอกว่ามันโดนใจ ไอ้พระอานนท์และก็มารทูลลาพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน ถ้าเกิดว่า มารไม่ได้โดนใจพระอานนท์ มารไม่ได้อาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าล่ะเราจะไม่เป็นกรรมหรือไม่กล่าวตู่พระองค์หรือไม่กล่าวตู่พระอานนท์หรือเอ้าก็ตำราว่าอย่างนี้ใช่อย่าเชื่อเรื่องตำรานั่น พระตถาคตเจ้าก็วางไว้แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์คือเราฝึกศึกษาความรู้ดูฟังดู แล้วก็ใช้สติใช้กำลังปัญญาพิจารณาไตร่ตรองดูนะลูกนะเราจะเชื่อเลยไม่ได้ค้านเลยไม่ได้ คือจะเชื่อเลยเนี่ยก็แสดงว่าเราประมาทถ้าจะค้านเลย เราก็ประมาท ที่หลวงปู่พูดว่าไม่เชื่อด้วยเหตุด้วยผลตรงไหน หลวงปู่แสดงให้ลูกให้หลานฟังตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ที่หลวงปู่เป็นพระขาวไง ตั้งแต่ที่ไปต้มน้ำร้อนถวายพ่อแม่ครูนั่นนะ เทวดา พูดถึงนะลูกนะ เทวดามาดีดสีปีเป่าดีดพิณ ให้พระตถาคตเจ้าได้สดับถึงพิณสามสาย อ้าวแล้วเทวดารู้ได้ยังไง นะกลับมาตรงนั้น และเทวดารู้ได้ยังไง ว่าการที่จะดีดสีปีเป่าดีดพิณสามสายนี้พระตถาคตเจ้าจะทรงมีปัญญาและเข้าสู่แล้วก็การเข้าสู่การตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณนะ แล้วก็ปั๊บ ก็เป็นไปไม่ได้เพราะตรัสรู้เอง นั่น สันทิฏฐิโกรู้เองเห็นเองเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนและคนอื่นจะรู้ได้ยังไง เทวดาจะรู้ได้ยังไง นั่นหลวงปู่ต้มน้ำร้อนปั๊บ ก็ไม่เห็นว่าเทวดาออกมาเพ่นพ่านเนี่ย เสียงตัวนี้มันกระซิบ เสียงตัวนี้มันดังจะว่ากระซิบ ก็ใช่ก็เชิง ถ้าว่าบอกก็ใช่ก็เชิง พอเสียงนี้มันดังชัดนี่ดังมาจากเตาไฟก็ไม่ใช่ดังที่ใจก็ไม่เชิง มันดังอยู่จุดใดจุดหนึ่ง มาทราบไปหลังว่าเป็นมหาบุญมหากุศลที่สั่งสมบารมีมาไง มันไม่มีนะลูกนะเพราะมันเป็นสันทิฏฐิโกนี่มันเป็นการรู้เองเห็นเอง แล้วพวกอื่นเขาจะมารู้มาเห็นกับเราได้ยังไง พวกเทวดาเขาจะรู้จะเห็นเราได้ยังไง ใช่ไหมล่ะพวกเทวดาก็จะมีกิเลสอยู่ ไม่มีกิเลสก็โสดาบันก็มีเอ้าสกิทาคาก็มีพระนาคาก็มี นั่นก็ยกไว้ของจำพวกนั้นแล้วจะมารู้เราได้ยังไง ก็ปฏิบัติไปปฏิบัติไป ต้มน้ำร้อนแล้วก็เตาพูดได้มันพูดได้ยังไง เตาพูดได้ กาน้ำพูดได้ หรือใจมันพูดได้ นั่นเราก็ฟังด้วยความเคารพนั่นแหละฟังว่าใจพูดหรือว่าเตาพูด หรือว่ากาต้มน้ำร้อนพูดนั่น เพราะมันดังชัดเจน ต้มน้ำร้อนก็ต้มไปเถอะนั่นน่ะต้มน้ำร้อนก็ต้มไปเถอะนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ สุมไฟก็สุมไปเถอะนั่นที่หลวงปู่ได้พูดให้ลูกหลานฟังแล้วก็เขียนไว้ในชีวประวัตินั่นถ้าไม่ถึงที่มันก็ไม่ร้อน นั่นเมื่อถึงที่มันก็จะร้อนเองนั่นแต่ถ้า สุมไฟมากๆขึ้น เวลาที่มันร้อนมันก็เดือด ไฟก็ดับคือมันไม่พอดีพูดถึงการไม่พอดีต้องมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีนั่น ถึงที่มันก็เดือดเอง ไม่จำเป็นขอให้ไฟนี่มันอยู่ปกติ อันนี้พูดถึงภาคปฏิบัติในลูกเนี่ยคือภาวนาไปนี่เป็นปกติไม่หย่อนความเพียรเสีย และไม่รุนแรงถึงขั้นอัตตกิลมัฏฐานุโยค เป็นปกติเป็นมัชฌิมาปฏิปทาในการปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา เวลาน้ำมันเดือดมันก็เป็นปกติของมันมันไม่ล้นหม้อล้นกาออกมา นั่นหลวงปู่จึงได้สติเห็นไหม มันได้สติได้สติเพราะอะไรเทวดามาพูดให้ฟังหรือ เตาไฟพูดหรือกาพูดหรือว่าใจมันเป็นพูด บารมีเก่า ได้สั่งสมบรมบารมีมาอ๋อ มันขึ้นด้วยบุญเก่าด้วยบารมีเก่ามันหากเป็นของมันอย่างนี้เอง จึงระลึกถึงพระตถาคตเจ้าที่ว่า พวกเทวดามาดีดสีปีเป่านั่นมาดีดพิณสามสาย นี่ที่ก็เขียนไว้ในตำรับตำรานั่นแหละ เราก็เลยไม่ลงใจด้วยเหตุด้วยผลตัวนี้ลูกเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าเราไม่ลงใจเฉยๆเราไม่ลงใจด้วยเหตุด้วยผลตัวนี้ แม้แต่เราเท่านี้พระตถาคตเจ้าจะขนาดไหนนั่นลูกเข้าใจไหม เรายังเท่านี้แค่นี้ เท่ากับเม็ดหินเม็ดทรายหรือธุลีดินติดฝ่าเท้าของพระองค์ ยังรู้ยังเห็นขนาดนี้แล้วเทวดาตนไหนจะมาสอนพระพุทธเจ้าได้ ลูกเข้าใจไหมนี่ภาคปฏิบัติต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ประมาทจับจ้วง ตำราไม่นะ ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อม ปฏิบัติแล้วมันเป็นอย่างนี้เราก็เลยมาแยกแยะของเรา เอาก็พระตถาคตเจ้าเลิศ ประเสริฐ แล้วใครจะสอนพระตถาคตเจ้าได้ ก็พวกนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สร้างบารมีสมบูรณ์บริบูรณ์ที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณแล้วแล้วจะมาสอนกันได้ยังไง ไม่มีนะลูกนะ เราก็เลยแน่ใจแต่ใจว่าเป็นไปไม่ได้ที่เทวดาจะมาดีดพิณ อันนี้ยกไว้นะนี่คือตำราอย่าเชื่อเรื่องตำราถ้าไม่มีกาลมสูตร ก็สมควรใช่ไหมล่ะ อันนี้มีกาลมสูตรเป็นตัวตัดสินเรื่องตำรา ก็สมควรฟังเพื่อฟังหูไว้หูแต่เราปฏิบัติมาแล้วเราเห็นอย่างนี้นี่มันก็เลยลงอย่างนั้นนี่พูดให้ลูกหลานฟัง เรื่องมารดลใจเรื่องอะไรเราก็พินิจพิจารณาไตร่ตรอง จิตของพระอริยบุคคลเนี่ย มันเคลือบได้แต่มันดลใจไม่ได้ ดูเข้าใจไหม เคลือบได้เคลือบขันนี้ได้เพราะขันนี้เป็นของมารแต่ไม่สามารถดลใจได้ อย่าพูดถึงว่าตำรามารดลใจพระโสดาบัน หลวงปู่มาพิจารณาไตร่ตรองจิตที่โสดาบันนั้นมารดลใจไม่ได้แล้วเพราะอยู่ในโลกุตระภูมิ มารเข้าเคลือบขันธ์ได้ ทำให้เบลอไป ด้วยสติยังไม่ถึงขั้น นะ ทำให้เบลอไป ไม่มีสติกำลังปัญญาแค่นั้นเองและจะบอกว่ามารดลใจให้พระอรหันต์ให้พระโสดาบันทำชั่วเป็นไปไม่ได้ ล้านทั้งล้านไม่ต้องพูดถึงร้อยทั้งร้อย คือพระโสดาบันจะไม่ทำชั่วอีกไม่มีคำว่าทำอนันตริยกรรมห้าอีกนั่น ตัดอบายภูมิสี่สมบูรณ์บริบูรณ์คือปิดอบายภูมิสี่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีนะลูกนะ นี่เราเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดเนี่ยนี่คือปัญญาที่เกิดในภาคปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อเลยแล้วก็ค้านเลยเราต้องผ่านมาก่อนนี่เราก็เอาสิ่งที่เรารู้เราเห็นแล้วก็เข้ากับตำรามันเป็นยังไงเข้ากันได้ไหมเนี่ยเรารู้ได้เห็นอย่างนี้ปั๊บเรายังแค่นี้ยังรู้ยังเห็นขนาดนี้พระตถาคตเจ้าและใครจะสอนได้ล่ะนั่น นี่เราไปฟังเทศของหลวงปู่ล่าเขมบตูลลืมนานแล้วล่ะ ลืมนานแล้วล่ะท่านเคยเทศกันหนึ่ง เทศเรื่องนี้แหละ เทศเรื่องที่ว่า พระอนุรุทธเถระเข้าฌานตาม พระตถาคตเจ้า หลวงปู่ล่าเขมบตูลก็เลยบอกว่า พระจิตของพระตถาคตเจ้านี่เป็นพระจิตที่ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะรู้ได้ พระอนุรุทธเถระเข้าฌานตาม และเข้าเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าอยู่ในเสวยอยู่ที่นี้เสวยอยู่ที่นี้ อันนั้นเป็นสมมติฐานนะ หลวงปู่ล่าเขมปโตเทศไว้ไปค้นดูนะลูกนะเดี๋ยวจะว่าเราประมาทพ่อแม่ครูอีก เป็นสมมติเป็นสมมติฐานแล้วใครจะไปทราบได้หรอว่าพระตถาคตเจ้าเสวยอะไรนะ หลวงปู่ล่าเขมปโตเทศไว้หลวงปู่ลืมนานเลยนะเพิ่งคิดได้วันนี้แหละเดี๋ยวนี้ด้วยคิดได้เดี๋ยวนี้ ฟังนานแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น พระพุทธเจ้าเสวยอะไรใครจะไปทราบได้ เพราะวิสัยของพระตถาคตเจ้า สัตว์โลกไม่สามารถทราบวิสัยของพระตถาคตเจ้าได้เลยนั่น อันนั้นเป็นสมมุติพูดในการฟังพูดให้พอรู้พอทราบได้ว่าพระตถาคตเจ้าเสวยนั้นเสวยนี้แค่นั้นเองเป็นว่านั่นเห็นไหมนะหลวงปู่ลาเขมประตูวัดภูเจ้าก็นั่น คงไม่มีสิทธิ์ปฏิบัติแบกเข้ามานะก็ไปค้นดู ไปฟังดูนั่นที่ของหลวงปู่ลาเขมประตูนั่นหลวงปู่ก็เพิ่งคิดได้เดี๋ยวนี้แหละ ฟังนานแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น20 กว่าปีแล้วโอ้ฟังแล้วก็มันถึงใจนะลูกนะ ถึงใจในการนี้แหละแล้วก็ฟังแล้วก็สักแต่ว่าฟังในสมัยก่อนคือเรายังไม่ถึงก็คือยังไม่รู้ นี่แหละที่ ฟังหลวงตามหาบัวเทศถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บอกว่าท่านมหาเรียนมาจนถึงขั้นมหา ให้เอาใส่ตู้เก็บไว้อย่างดีซะก่อนเพราะเป็นธรรมะของพระตถาคตเจ้า ให้ทำจิตภาวนาทางด้านจิตโดยถ่ายเดียวมีพุทโธเป็นหลัก เมื่อมันถึงที่สุดบั้นปลายสุดท้ายมันจะวิ่งเข้าหากันเองโดยอัตโนมัติ หลวงปู่ศึกษาแต่เมื่อไหร่นะลูกลองคิดดูทีลืมนะลูกลืมทั้งหมดนะคือไม่ได้เคยคิดเลยแต่ว่าเวลาเทศขึ้นมามันจะเข้ากันปั๊บเข้ากันปั๊บมันเข้ากันได้ยังไง คือลืมหมดแล้วไม่มีคำว่าจดจำใดๆแต่ว่าเวลาเทศแหละมันเข้ากันได้ยังไง มันมาได้ยังไงพอเทศจบปั๊บก็ลืมหมด แต่พอเทศขึ้นมาอีกพระสูตรตัวนี้มันวิ่งเข้าหากันอีกปั๊บ การเทศของครูบาอาจารย์วิ่งเข้าหากันอีกปั๊บก็เหมือนหลวงปู่ขาวนั่นเลยโยมหลวงปู่ชอบท่านสมงนั่น ก็ศึกษานานแล้วแต่เวลาที่เราเทศไปเทศไปเทศไปมันเข้ากันตรงนั้นปั๊บ มันก็สว่างขึ้นปั๊บการเทศของหลวงปู่ล่าการเทศของหลวงตาบัวการเทศของพ่อแม่ครูก็สว่างปั๊บขึ้นมาในขณะนั้นนั่นนี่อัศจรรย์ไหมนี่แหละอย่าเชื่อเรื่องตำรา เพราะเป็นพระสัทธรรมที่เรารู้เราเห็นของเราในภาคปฏิบัตินะพูดให้ดูกันหลานฟังและพิจารณาไตร่ตรองด้วยขออนุโมทนาด้วยสาธุ มนุษย์นะลูกนะ